เสน่ห์ห้องเครื่อง ละครเร่ กะทิคุณภาพ กะทิอัมพวา
หญิงย่าครับ ช่วงนี้นมย้อยแปลกๆไป หายไปไหนก็ไม่รู้ กลับมาอีกทีก็ใกล้รุ่งแล้ว
หรือ ไหนย่าจะลองจับยามสามตาดูซะหน่อยว่านมย้อยนี่มีดวงเป็นยังไง
ยามสามตางั้นเลยครับ
ผูกดวงดูไงว่านมย้อยนี่ดวงชะตาช่วงนี้มันเป็นยังไง
อ๋อ เอาอย่างนี้แล้วกัน บ่าวไพร่ไม่อยู่ น่าจะต้องใช้หลานของฉันเองแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้ย่าจะแกงนางลอยให้กิน เคยได้ยินไหม
แกงนางลอย
ใช่
คือหญิงย่าทำแล้วมันเคยอร่อยมากจนคนชมเยอะนะครับ
ย่าก็เลยลอยไง
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ก็คล้ายๆนะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่คนก็ค่อนข้างจะยกยอปอปั้นย่าอยู่เหมือนกัน
ทั้งที่ว่าย่าก็แน่ใจว่าค่อนข้างจะไม่ใช่เป็นความจริงเท่าไหร่แต่ย่าก็เชื่อ
เดี๋ยวเราทำแกงนางลอยกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเธอจะต้องไปเตรียมข้าวของมาก่อนย่าจดไว้หมดแล้ว เอามาให้ครบตามนี้
อืม
ที่สำคัญอย่าลืมอัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ต้องเป็นตามนี้เท่านั้นห้ามผิดไปเข้าใจไหมไปจัดการมา
อ๋อ ท้อเหลือเกินเยอะ นี่ถ้าสปอนเซอร์กล้องวงจรปิดเข้านะเราคงรู้ว่านมย้อยไปไหน
อย่าบ่นมากไปจัดการมาให้ไว
หมูบด หายากหาเย็นเหลือเกินวัตถุดิบ แต่ในวันที่หาอะไรยาก ก็ยังมีกะทิอัมพวาที่หาง่าย ตกใจทำไมเหลือแค่สาม ไม่ได้การต้องมาฟ้องคุณหญิงย่า
เหนื่อยเวอร์เตรียมของคนเดียว ของก็เยอะแยะไปหมด
หญิงย่านี่ก็เก่งเนอะผมเตรียมของเป็นวันยังนั่งอยู่ที่เดิมได้เลยพระอาทิตย์น็อกรอบมาแล้วเนี่ยกลัวแสงไม่คอนด้วยครับ
พลิกตัวให้ย่าหน่อยสิจะเป็นแผลกดทับแล้ว นั่งรอนานเหลือเกิน
คุณย่าครับแต่มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นครับ
อะไร
กะทิอัมพวาในกรุของนมย้อยตอนนี้ร่อยหรอลงทุกทีแล้วครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยด้วยอ่ะ
อย่าได้กังวลตรงนั้นไป เรื่องนั้น ย่าเตรียมการไว้หมดแล้ว
ตรงนี้มันเคยไม่มีอะไรนี่
ย่าเตรียมเอาไว้หมดแล้ว ของดีแบบอัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ย่าก็ต้องเตรียมเอาไว้ เผื่อฉุกเฉินขึ้นมามันไม่พอกินพอใช้ย่าก็ต้องมี
โอ้โห นี่หญิงย่า เสียเกียรติถึงขนาดขโมยกะทินมย้อยมาซ่อนไว้ของตัวเองเลยครับ
จะบ้า นี่ซื้อมาเอง
ซื้อมาเองอ๋อนึกว่าขโมยของนมย้อยมา
นี่ซื้อมาเองจ้า เอาล่ะ เริ่มทำแกงนางลอยของเรากัน อ่ะ
ผมเตรียมเสร็จแล้วก็หมดหน้าที่ผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นเกม
เดี๋ยวสิ เป็นคนกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาอย่างนี้เหรอ ย่าสอนมาเนี่ย อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายไง จำได้ไหมเคยสอนไว้เนี่ย
จำได้แต่ว่าหญิงย่าสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
เหมือนตักน้ำลดหัวหลักหัวต่อจริงๆไม่ได้เคยจดจำอะไรได้เลย
ช่วยย่าทำพริกแกงก่อน
อ่า
อ่ะ ไหนๆพริกแกงเผ็ดเนี่ยย่าสอนมาหลายรอบแล้ว ย่าจะไม่ทำแล้ว ทำมาตามความทรงจำที่เราจำได้ที่ย่าเคยสอนไป
อืม กินเองไม่ได้อย่าบ่นนะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ใช่ผมตามคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่สิ
หญิงย่าคงเตรียมมาให้แบบพอดีพอดีแล้วแหละให้ใส่ให้หมดเลยใช่ไหมถ้าวัตถุดิบพวกนี้
เหมือนเล่นเกมโชว์เหมือนกันเนาะ ว่าแบบมีช้อยหลอก ว่าแบบเออ
ขั้นแรกนะครับหญิงย่าที่หญิงย่าสอนมานะครับตำอะไรที่มันแห้งๆก่อน
จะหยิบ ใช่
มันจะได้ไม่กระโดด
กระโดด
โอเคแห้งๆงั้นผมว่าพริกก่อน
เกลียดการหันหน้าเช็คก่อนว่าถูกหรือเปล่า
ใช่แหละเอ้ยเอ้ยแต่แห้งๆเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ
ย่าไปเอนหลังรอแล้วกันนะ
อย่าพึ่ง
คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะได้กิน
พริกกับเกลือ เกลือผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ
แป๊บนึงนะย่าโทรจองคิวฟอกไตที่โรงพยาบาลไว้ก่อน หยิบมือเดียว แล้วต่อด้วยอะไร
ลูกผักชีกับลูกยี่หร่าเสร็จปุ๊บข่าตะไคร้แล้วก็ประมาณนี้แหละครับอันเนี้ยผมว่าต้องประมาณนี้อันนี้ก็ประมาณนี้แหละใช่พี่ใช่
กิน คุยกับใครอ่ะ หอมแดงใส่ยังอ่ะ
ยังเลยครับเออ
เตรียมพริกแกงย่าก็จะเตรียมพริกหยวกแล้วกัน แกงนางลอยเนี่ยมันก็คือเอาพริกหยวกเนี่ยมายัดไส้ด้วยหมูที่ปรุงเครื่องไว้แล้ว แต่ว่าพริกหยวกเนี่ยเราก็ต้องเอาไส้มันออกก่อนนะ เวลายัดไส้มันจะได้สวย ถ้าเกิดเราไม่ชอบรสเผ็ดมากเราก็เอาเม็ดมันออกไปด้วย
ผมไม่ค่อยชอบกลิ่นพริกหยวกครับพี่จ้า
อ้าวไม่ชอบกินพริกหยวก ก็เปลี่ยนไปแกงเขียวหวานสิโว้ย ก็เลยจบจบไป
ถ้าเป็นเพื่อนจะพูดว่ากูตำแล้ว <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นหญิงย่าเลยไม่พูด
อ๋อ ไม่ อันเนี้ยอย่างที่ย่าบอกเดี๋ยวเรายัดไส้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเอาพริกหยวกเนี่ยไปนึ่งก่อน ให้มันสุกทีนึง
อือฮึ
มันก็จะลดกลิ่นลงไปแล้ว แล้วเดี๋ยวพอเรามาแกงเนี่ย พวกกลิ่นพริกแกงพวกเนี้ยมันก็จะกลบ ก็จะทำให้ไม่เป็นกลิ่นพริกหยวกไง
อ๋อ
เธอก็จะได้กินได้
เออแต่ว่าอันเนี้ยต้องเป็นหมูอย่างเดียวเหรอครับหญิงย่าใส่อย่างอื่นแทนได้ไหมครับ
จริงๆอันถ้าเป็นไก่สับก็ได้นะย่าว่า หรือว่าจะผสมกุ้งอะไรอย่างงี้ก็น่าจะดีเหมือนกัน
อืมงั้นสรุปให้คุณผู้ชมนิดนึงได้ไหมครับก็คือพริกแกงก็คือคล้ายกับพริกแกงแดงทั่วไปเลย
ก็คือพริกแกงเผ็ดนั่นแหละ พริกแกงแดง
พริกแกงพริกแกงแดงเลยนะครับ
พริกแกงเผ็ดนั่นแหละ ได้หรือยัง
ได้แล้วครับหญิงย่า
ใส่ครบแล้วเหรอ
นะ
ขาดอะไร
ขาด ขาดกันหญิงย่า
จะไม่เผาผีกับย่าแล้วเหรอ
ขาด
ขาดอะไรเร็ว
อ๋อหมู
พี่แกงเผ็ดใส่หมูที่ไหนล่ะ
อะไร อันนี้ขาดจริงๆหรือทดสอบเฉยๆครับ
ขาดจริงๆ
ขาดจริงๆใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับหญิงย่าใส่หมดแล้วโอ้ ดีนะไม่สำคัญเท่าไหร่
สำคัญ
เรียบร้อยครับคุณหญิงย่าพี่แกงเสร็จแล้วครับ
อืม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแกงเนี่ยเราจะต้องยัดไส้ตัวนางลอยของเราก่อน เธอจะต้องโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยเพื่อที่เราจะหมักกับหมูสับก่อนที่เราจะยัดไส้เข้าไปอ่ะเธอโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยก่อน รากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องเทศพื้นฐานของการทำเครื่องว่างใช่สามเกลอเนี่ยจริงๆเขามาเรียกสมัยนี้นะแต่ก่อนเขาก็เรียกรากผักชีกระเทียมพริกไทยเฉยๆนี่แหละจริงๆแล้วคำว่าสามเกลอในสมัยก่อนเนี่ยมันมีความหมายรู้จักอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตอกเสาเข็มด้วยมือสมัยก่อนปะมันจะเป็นท่อนซุงใหญ่ๆแล้วก็เขาจะต่อแขนมันขึ้นไปสามแขนรอบท่อนซุงอ่ะแล้วเวลาเขาจะตอกเสาเข็มอ่ะใช้ผู้ชายตัวใหญ่สามคน
ใส่ได้หลายๆอย่างครับ อ๋อ คุณคุณแล้วครับที่ เราคือยกตรงมือก็
ใช่แล้วก็ตอกไปอันนั้นเรียกว่าสามเกลอใส่เกลือสักนิดนึงนะจะได้มีรสชาติหน่อย
อ๋อ ว่าแต่ทำไมแกงนี้ถึงชื่อแกงนางลอยล่ะครับหญิงย่า
อาจจะมาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องรามเกียรติ์อะไรอย่างนี้มั้งเหมือนคล้ายๆพริกหยวกนี่ก็เหมือนแบบนางเบญกายแปลงที่เป็นนางสีดาลอยมากับน้ำอย่างนี้ไงจำได้ไหมตอนนางลอยรามเกียรติ์น่ะ
ลอยมาเพื่อแปลงเป็นนางสีดาให้พระรามเข้าใจผิดว่าเมียตัวเองตายแล้ว
ใช่จะได้ยกทัพกลับไงซึ่งตอนนางลอยก็คือตอนนั้นเนี่ยทศกัณฐ์เนี่ยเป็นคนออกอุบายว่าจะให้นางเบญกายซึ่งเป็นหลานของตัวเองเนี่ยแปลงให้เป็นร่างนางสีดาตายลอยน้ำไปถึงพลับพลาที่พระรามเนี่ยประทับอยู่อย่างนี้พระรามก็จะได้เห็นว่าอุ๊ยตายเมียฉันตายแล้วทำศพแล้วก็ยกทัพกลับไปจะได้ไม่มารบกวนที่กรุงลงกาอีกไง
อืม อือฮึ แต่โป๊ะแตกเพราะนางบรรยากายเผลอตีน้ำนิดนึงตรงเท้า
ไม่ใช่
<laughs> ก็เลยว่าอ้าวมันยังไม่ตาย โป๊ะแตก
ไม่ใช่นักว่ายน้ำโอลิมปิก
นิดหน่อย
ไม่โป๊แตกจ้าเนียนมากจริงๆปกติเนี่ยตัวละครในวรรณคดีเนี่ยเวลาแปลงร่างหรือแต่งตัวเนี่ยมันจะมีบทที่เขาต้องรำต่อก็คือฉุยฉาย
อ้าวเหรอ อ๋อบทชุยฉายคือเคยเคยเคยได้ยินครับ
รำฉุยฉายเมื่อไหร่ที่เป็นรำฉุยฉายนั่นหมายความว่าตัวละครแปลงร่างหรือแต่งตัว
คือแปลงร่าง
เช่นถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นฉุยฉายเบญกาย
อืม อ๋อก็ถึงว่าหญิงย่าเวลาจะออกไปหากินตอนกลางคืนก็รำฉุยฉายก่อนใช่ไหมครับ
ไม่รำฉุยฉายก่อนย่าถอดหัวก่อนย่าถอดหัวก่อนแล้วค่อยออกไปหากินอย่างนั้นแต่มันมาโป๊ะแตกไงเพราะหนุมานเนี่ยไม่เชื่อเพราะว่าหนึ่งเนี่ยร่างนางสีดายังดูดีอยู่ราวกับมีฟอร์มาลีนซึ่งยุคนั้นไม่มีฟอร์มาลีน
อ๋อถอดไปเลย เพราะ อ๋อ
กับสองร่างนางสีดาเนี่ยลอยทวนน้ำมาก็เลยทำให้หนุมานสงสัย
อ๋อลอยทวนน้ำเหรอครับ
ลอยทวนน้ำ
อ๋อแปลงร่างเก่งแต่ไม่รู้จักหลักฟิสิกส์เลยเนอะ
หนุมานก็เลยบอกว่าอ่าถ้างั้นเนี่ยเอาร่างนางเบญญากายเนี่ยขึ้นเผาไฟเหมือนทำพิธีศพดีกว่าอย่างนี้ พอร่างนางเบญญากายเนี่ย
โดนไฟ
โดนไฟก็นางก็ทนไม่ได้ก็กลับร่างเดิมแล้วก็เหาะหนีไป
อืม อืม
หนุมานเนี่ยก็ไปตามจับกลับมาอย่างนี้อ่ามาอันนี้เราผสมหมูสับของเราเรียบร้อยแล้วอ่ามาแล้วก็เอามันยัดเข้าไปนะ พอเรายัดไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เอามันไปนึ่งก่อนสิบนาทีสิบห้านาทีให้หมูข้างในเนี่ยมันสุกแล้วก็มันก็เป็นทรงเป็นรูปร่างดีก่อนเสร็จแล้วก็พักไว้ อ่ามาได้เวลาลงมือแกงแล้วอันนี้คือพริกหยวกที่เรานึ่งมาเรียบร้อยแล้วทีนี้มัน พ่อ
นอนเป็นกุมภกันทดน้ำหรือไง ขึ้นมาช่วยกันแกงจะได้กินแล้วเนี่ย
ไม่คิดจะถ่ายเลยนะครับหลานครับ
อามาเราจะตั้งกระทะเพื่อที่จะแกงกันนะ จากนั้นเราก็จะใส่ อัมพวากะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปอย่าลืมเขย่าขวดก่อนเปิดฝาเกลียวทุกครั้งนะดูซิเนี่ยขวดฝาเกลียวย่าเก็บไว้หลายเดือนแล้วกะทิยังสดอยู่เลยเทคโนโลยีถนอมความสดเขาดีจริงๆนะขาวข้นหอมมันแบบกะทิคั้นสดไม่ขาวจั๊วกลิ่นจะหอมอ่อนๆธรรมชาติมากๆ
อัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ดีจริงๆนะขอรับหญิงยาก
ใช่เห็นไหมล่ะ
แย่ละใกล้หมดแล้ว
ย่าก็ต้องเลือกของดีพอกะทิเราเริ่มเดือดนะนิดนึงเคี่ยวกะทิไปสักพักหนึ่งเอาพริกแกงที่เธอโขลกไว้ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็ผัดพริกแกงไปก่อนให้พริกแกงสุกแล้วก็หอมดี
แต่จริงแบบแล่นใบอย่างนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ
เออบางคนเขาก็ชอบนะเหมือนแบบว่าให้มันมีแบบ เป็นเนื้อสัมผัสเวลาเคี้ยวนิดๆอะไรแบบนี้
อืม
อ่ะเราแอบปรุงรสสักนิดนึงก่อนนะก็ใช้น้ำตาลมะพร้าว
ได้ข่าวมาว่าจะมีรสชาติที่ต้องเป็นหวานนำเค็มเหรอครับหญิงย่า
ไม่ถึงกับหวานนะเธอให้รสชาติเป็นรสชาติกลมกล่อมนั่นแหละแล้วก็
ครับกลมกล่อม
น้ำปลาเห็นไหมตอนที่มันเดือดเดือดอยู่ก็ต้องใส่น้ำปลาลงไป
อืม
มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวย่าใส่ลงไปสองช้อนก่อนนิดเดียวอ่าพอพริกแกงเราเริ่มสุกแล้วนะเราก็จะเติมอัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลงไปเพิ่มอีก
พอเราใช้กะทิแท้อัมพวาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องแบ่งใจมาแบบเรื่องหัวหางเลยนะเราก็ใช้กล่องเดียวเลยป่ะครับ
ใช้ได้เลยเพราะว่ามันมีความเข้มข้นหอมมันอยู่เราจะต้องปรุงรสให้พอดีก่อนเลยนะแล้วเราค่อยเอาพริกหยวกหรือว่านางสีดาลอยนางสีดาแปลงของเราเนี่ยใส่ไปตรงท้าย
น้ำสีดำปลอม เดือดแล้วครับเนี่ย
ให้ย่าชิมหน่อย
อ้าปากครับเนี่ย เอาอะไรครับเนี่ย ชอบเวลาหญิงย่าชิมเนอะเพราะมีความแบบทำทำอะไรบางอย่างมันทำเราทำตามไม่ได้ขอลองทำตามหน่อยดีกว่า ทำไม่ได้เลยอ่ะมันจะมีความกัดกัดบางอย่างอ่ะนึกออกใช่ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
อยากให้ไป replay ซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะมัน คือสังเกตมาหลายทีแล้วแต่ว่ามันน่ามองนะหมายถึงว่าต้องมองอ่ะทำใจให้ไม่มองไม่ได้อ่ะ
เป็นคนหน้าตาดีพูดยากเนี่ยเหมือนบทชมโฉมนางสีดาก็ชมกับย่าได้นะพิษพักผ่องพักดังจันทร พิษขนงโก่งงอนดังคันสิง พิษเนตรดังเนตรมฤคิน พิษทนดังนินอันเรียบราย บทชมโฉมนางสีดาไง
ถึงว่าทำไมเรียกนางลอยชมตัวเองแล้วก็ลอยเอง
ก็คือลอย
ไม่ได้หมายถึงอาหาร
ลอยด้วยตัวเองเออจริงสงสัยจะใช่ อ่ะมันเดือดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แล้วก็ใส่นางเบญกายลงไป
ใช่แล้วก็เอานางเบญกายหรือว่านางลอยของเราใส่ไปสุดท้าย พอเราใส่ลงไปแล้วใช่ป่ะเราก็ควรจะเคี่ยวต่อมันสักแบบห้านาทีสิบนาทีเพื่อให้แบบน้ำแกงมันเข้าไปในเนื้อของตัวพริกหยวกก่อน
นางเบญกาย
<laughs> พริกหยวกเราจะจบท้ายด้วยการโรยใบมะกรูดหั่นฝอยแล้วก็พริกชี้ฟ้าที่เราซอยเอาไว้ลงไป
อันนี้เปรียบเทียบให้เหมือนแบบนางลอยมาแล้วก็มีพวกผักตบอะไรติดตัวมาอย่างนี้เหรอครับไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
น่าสงสารเหมือนกันเนาะอ่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานได้ เสร็จเรียบร้อยแกงนางลอยของย่าเอามาให้ชิมได้แล้ว เอาจริงๆเราก็จะพบว่ารามเกียรติ์นี่มัน
ขอชิ้นนี้ครับชิ้นนี้มันดูสวยสุด ขอบคุณครับอย่างเงี้ย
เร็วเลยนะ เราจะพบว่ารามเกียรติ์เนี่ย มันก็มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยอยู่เยอะอยู่มันก็จะสอดแทรกอยู่ในหลายๆอย่าง
อืม มันลงมาถึงอาหารเลยนะครับอย่างเงี้ย
ใช่อาชิม
รสชาติเนี่ยมีความหวานเค็มกลมกล่อมแล้วตัวหมูเนี่ยก็แน่นกับตัวพริกหยวกก็นิ่มแล้วมันแบบมันมีความเผ็ดของเครื่องแกงแล้วก็ความร้อนของ
พริกหยวก พริกไทยที่อยู่
ในหมูอ่ะเออที่อยู่ในหมูมัน
รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่อยู่ในเนื้อหม
ทานูได้เรื่อยๆครับอย่างยาก
ถือว่าเราโขลกพริกแกงได้ผ่านเหมือนกันนะใช้ได้
อืม
แหม ลำบากใจจังตั้งแต่มีกะทิอัมพวาเนี่ยย่าก็รู้สึกว่าแกงทุกหม้อขนมทุกถ้วยของย่านี่มันอร่อยหอมมันขึ้นมากเลยทำใจยากจัง
อืม นมย้อยมาจับหน่อยนางลอย
เดี๋ยว ยังไม่ลอย ย่าพูดเรื่องจริง
นี่แหละครับคุณหญิงย่าตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพต้องกะทิอัมพวาแตกต่างด้วยคุณภาพความสดที่คุณพิสูจน์ได้ อืม อืม อร่อยเชียวแต่ทำไว้ซะเยอะเลยเราแบ่งกันกินนะครับหญิงย่าอยู่กันสองคน
เออ
อืม
ว่าแต่นมย้อยหายไปไหนเนี่ยไม่เห็นโผล่หน้ามาปกติตั้งสำรับทีไรนมย้อยจะต้องโผล่หน้ามาแล้วนะ
คนยังนมถูกโยนทิ้ง ขว้าง
นมย้อย เป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยว
นมอยู่นี่จ้ะ
อ๋อ เหลือครึ่งขวดเองหรือ
หมดเลยเจ้าค่ะ หมด
กะทิกะทิเหรอ
ตัวนมเนี่ยหมดเลยเจ้าค่ะไม่เหลือเลย
โดนผู้ชายปอกลอกไปใช่ไหม จำคำย่าสอนไว้นะย่าจะสอนให้เสียทองเท่าหัวผัวนะให้เขาไปเถอะเราเก็บทองของเราเอาไว้เข้าใจไหม
ใช่ เสียทองเท่าหัวอย่าเสียกะทิอัมพวาให้ผัวอีก
เออ ถูกต้อง
ผัวก็ไปกะทิก็เอาไปด้วย นมขอโทษนะคะคุณหญิง
อ่ะ กินอาหารให้หายเหนื่อยก่อนแล้วกันนะ
โอ้
อืม กินเสร็จแล้วไปเดบิวต์นะวงร็อก
ให้อิ่มก่อน อ่ะกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีจะได้ลาคุณผู้ชมไปนะคะสำหรับเสน่ห์ห้องเครื่องละครเร่เทปพิเศษนี้นะคะไว้โอกาสหน้าค่อยกลับมาเจอกับเราย่าหลานและบ่าวในเรือนอีกมากมายที่จะตามมานะคะหล่อนจะลากผัวหล่อนคนที่เท่าไหร่ออกมาอีกแล้วฉันจะคอยดูนะเรือนฉันนี่มันจะเต็มไปด้วยบ่าวไพร่เต็มไปหมดนะคะ
นมไม่มีแล้วค่ะ นมเข็ดแล้วค่ะ
แล้วไว้ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
แทนที่จะให้เจ้านายออกลูกหลานดันเป็นนมย้อยออกลูกหลานเต็มบ้านเต็มเรือนเลย
ใช่หน้าโมโหอย่างนี้แหละ
ฉันยังไม่มีผัวเลยมันยังชิงมีผัวไปก่อนแล้วคนมันทำอย่างเงี้ยมันกินบนเรือนขี้รถบนหลังคามันไม่เห็นหัวฉันเลย
แต่นมย้อยยังดีนะเสียแค่กะทิหญิงย่าเสียทั้งบ้านเลยต้องเลยมาอยู่ที่นี่ ยังดีที่บทเรียนราคาไม่แพงเท่าหญิงย่า
ผู้ชายเขาไม่มีที่อยู่ย่าก็อยากให้เขาสบาย เรามันลำบากได้ผู้ชายต้องมีกินเรื่องแบบนี้ใครเขาก็รู้จำไว้นะย้อย
อะไรวะ อืม
ต้อง
เออ
อ่ะนมย้อย
สบายกินให้อิ่ม
ใช
งั้นเอาไปให้เขาอีกทั้งลังเนี่ย
่
<laughs> ให้เขามีกิน
กะทิคุณภาพกะทิอัมพวา